พบกับผมนะครับในช่อง YinFinFood นะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หนองประจักษ์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ข้างหลังผมเนี่ยไอ้เหลืองๆเนี่ยเหลืองๆเนี่ยนะครับนี่เหลืองๆตัวเนี้ยคือสะพานปลานะครับ เป็นที่ที่คนเขาชอบมาให้อาหารปลากัน แถวนี้นะครับ วันนี้ผมมาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเปิดใหม่ครับ เพิ่งเปิดมาได้แค่1อาทิตย์นะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพาไปกินร้านนี้กันนะครับ ตามผมมาได้เลยนะครับ นี่นะครับจากสะพานปลานะครับ เราก็ข้ามฝั่งถนนครับ ไม่ไกลเลยครับ ร้านอยู่ตรงนี้ครับขาวๆเนี่ยครับ ตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปร้านนี้กันนะครับ ที่ร้านจะมีเส้นเล็ก มีขาว มีเหลือง มาม่า วุ้นเส้น ก่อนอื่นเราต้องเลือกเส้นก่อนนะครับ แล้วทางร้านจะลวกเส้นให้เรานะครับ พอเราลวกเส้นเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาตักเลยนะครับ จะมีเนื้อไก่ มีเลือด มีหมูยอ มีน่องไก่ มีปีกไก่ มีข้อไก่ แล้วก็มีตีนไก่นะครับ นี่จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ เลือกใส่ตามที่เราชอบได้เลยนะครับ กินเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เป็นบุฟเฟ่ต์แต่มีข้อจำกัดนะครับ ก็คือต้องกินให้หมดห้ามกินเหลือนะครับ เดี๋ยวจะโดนปรับนะครับ ที่ร้านเนี่ยจะมีทั้งน้ำใสและน้ำข้นนะครับ มีผักไว้ให้บริการด้วยนะครับ มีพริกสดมะระกะหล่ำปีโหระพาแล้วก็ผักชีลาวนะครับ น้ำดื่มต้องบริการตัวเองนะครับ ทางร้านจะมีตู้น้ำให้นะครับเลือกหยิบได้เลยนะครับ พอได้ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วเราก็เลือกปรุงกันก่อนนะครับ
แต่น้ำตาลนิดนึง
ปรุงได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับชอบรสไหนก็ปรุงรสนั้นกันได้เลยครับ
แต่น้ำตาลให้หน่อย แม่พี่ยังไม่ ได้แค่เปิดให้เปิด
ลืมบอกเวลาเปิดปิดร้านนะครับที่ร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่6 โมงเช้านะครับปิด3 ทุ่มนะครับ ตอนที่เราไปเนี่ยร้านเพิ่งเปิดใหม่นะครับเพิ่งเปิดได้แค่1 อาทิตย์เอง ปกติเมนูทางร้านเนี่ยนอกจากก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่แล้วอ่ะจะมีข้าวขาหมูข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ทอดมีไอติมมีของหวานมีลูกชิ้นทอดแต่ว่าช่วงเนี้ยเปิดร้านใหม่ทุกอย่างยังไม่เข้าที่นะครับก็เลยมีแค่ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระอย่างเดียวก่อนนะครับ ร้านนี้สุดยอดมากเลยนะครับต้องขอบอกเลยครับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระร้านนี้อร่อยมากน้ำซุปเนี่ยกลมกล่อมครับ
แซ่บ
เส้นเนี่ยนิ่มเลยครับไก่เนี่ยไม่ต้องบอกครับอร่อย บ้านผมเนี่ยเป็นครอบครัวสายกินครับเรากินกันเยอะและกินกันจุมาก ชอบร้านนี้กันมากเลยนะครับ ไก่เนี่ยต้มจนเปื่อยเลยนะครับดูดเนื้อออกจากกระดูกเนี่ยง่ายมากเลยและที่สำคัญคืออร่อยมากครับ ลูกสาวชอบมากเลยครับดูหน้าลูกสาวผมสิครับ
พอแล้วพ่อ พอแล้ว
ลูกชายก็ชอบร้านนี้เหมือนกันครับ วันหลังบอกให้พามากินอีกนะครับเพราะลูกชายชอบมากน้ำซุปอร่อยมากครับร้านนี้ มาดูลีลาการแทะน่องไก่ของลูกสาวผมครับ แทะจนเหลือแต่กระดูกครับ ดูสิครับ อร่อยจริงๆ ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่ด้วยนะครับ หรือโทรมาจองโต๊ะก่อนก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 0994526683 นะครับ